ทุกครั้งที่สภาเปิดเวทีให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดดาวรุ่งดาวร่วงสภาแทบทุกครั้งระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เช่นกันวันแรกขอพูดถึงบรรยากาศสีสันกับสสทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลต่างก็เล่นไปตามบทที่เขียนกำหนดไว้เหมือนตัวละครตัวลิเกฝ่ายค้านก็พยายามหาข้อมูลจับผิดการทำงานของรัฐบาลไม่ว่าเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันไร้ความสามารถทำประเทศเสียหายและอื่นๆตามที่จะเสนอให้ประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลไม่เหมาะ
นี่คือความผิดฉกรรจ์ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และผอ.สบค.และนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
นี้สมควรก็ได้ครับนี้ครับสมควรเลยครับ
สมที่จะบริหารประเทศต่อไปในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะผู้ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้
แล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยว่า มันคืออะไรอ่ะ
สุภาพและได้สอนไปแล้วว่า
วางใจที่ครั้งนี้รวมลุงตู่นายกรัฐมนตรีแล้วมีถึง 10 คนที่จะต้อง
พ่อแม่ไม่สั่งสอนจริง ๆ บิดาเขาเนี่ยค่ะตัวดีเลยค่ะ
ก่อนครับ
มาคอยตอบหาเหตุผลมาหัก
ครับ
ครับผมครับเชิญนะครับ
ล้างข้อกล่าวหาและที่ขาดไม่ได้ทุกยุคทุกสมัยที่จะมีกลุ่มองครักษ์พิทักษ์ฝ่ายรัฐบาลที่คอยลุกขึ้นประท้วงคอยเตะตัดขาขัดจังหวะไม่ให้ฝ่ายค้านอภิปรายทำหน้าที่ได้ถนัดจนสร้างความเบื่อหน่ายต่อประชาชนที่ติดตามการถ่ายทอดสดการอภิปรายครั้งนี้ที่จริงก็เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของการประชุมสภาที่เราองครักษ์สามารถทำได้แต่บางทีมันมากเกินไปอย่างที่เห็นในวันแรกจะเห็นคนหน้าเดิมๆฝ่ายรัฐบาลชายสองหญิงหนึ่งคอยตะบันทำหน้าที่ประท้วงแบบไร้สติสุดท้ายสภาผู้ทรงเกียรติได้รับความเสียหายไปด้วยถ้าใครติดตามชมการถ่ายทอดสดจะเห็นคนทั้งสามไม่เหมาะที่จะมาเป็นสสผู้ทรงเกียรตินั่งทำหน้าที่ในสภาแต่น่าจะไปนั่งตามตลาดตามสี่แยกท้องถนนคอยไปนั่งบ่นด่าคนที่เดินผ่านไปมาน่าจะเหมาะสมกว่าจนถึงขั้นมีวลีเด็ดในช่วงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอัดอั้นทนไม่ไหวกล่าวกลับไปถึงคนหนึ่งในสามว่า
เชิญนะครับได้เลยครับเชิญครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
คนคนนี้คือใครไม่ใช่ใครที่ไหนคือคนที่จะหลุดจากสถานภาพสสเพราะขาดคุณสมบัติเคยถูกศาลตัดสินถึงที่สุดให้จำคุกชัดเลยสิงห์เชิงดอย